หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2564 ครับ วันนี้เซ็ตถือว่าปิดบวกนะครับตัวที่ 1 ครับ กันกุลครับ GUNKUL ครับ กันกุลราคา 3 บาท 86 สตางค์ครับวันนี้บวกถึง 18 สตางค์ครับ แนวรับกันกุล3บาท82 สตางค์ครับแนวต้าน4บาท24 สตางค์ครับ ตัวที่ 2 ครับ AEC ครับ กันกุลเป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานและก็สาธารณูปโภคนะครับ บริษัทมีกำไรครับตัวที่ 2 ครับ AEC ครับ AEC ราคา2บาท60 สตางค์ครับ วันนี้บวกถึง 44 จุดนะครับ44 สตางค์ครับ44 สตางค์เสี่ยงนะครับ แนวรับ2บาท54 สตางค์ครับแนวต้าน2บาท68 สตางค์ครับถือว่าเป็นหุ้นที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงครับ AEC ครับ ภาพรวมบริษัท ขาดทุนนะครับ แล้วก็แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการเงินครับ AEC ตัวต่อไปครับ UChem ครับ UChem ราคา1บาท24 สตางค์ครับเป็น บริษัทเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมครับภาพรวมบริษัทมีกำไรครับ แนวรับยูเข้มราคา1บาท22 สตางค์ครับ แนวต้าน1บาท32 สตางค์ครับวันนี้ยูเข้มบวกถึง9 สตางค์ครับ ตัวต่อไปครับวันนี้หุ้นติดเยอะครับติด11ตัวครับต้องรีบพูดครับ MJD ครับ MJD ราคา2บาท6สตางค์ครับ MJD เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างนะครับ วันนี้ MJD บวกถึง17 สตางค์ครับ แนวรับ MJD 1บาท99 สตางค์แนวต้าน2บาท21 สตางค์ครับ ตัวต่อไปครับ MJD พูดแล้ว ดีคอนครับ ดีคอน ราคา62 สตางค์ครับ วันนี้บวกถึง5 สตางค์ ดีคอนเป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างครับ แนวรับ59 สตางค์ครับแนวต้าน64 สตางค์ครับนิสัยดีคอนจะไม่วูบวาบนะครับขึ้นลงล็อตเดียว2ล็อตขายได้เลยครับ ตัวต่อไปครับ TH ครับ TH เป็นหุ้นขาขึ้นนะครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการสื่อสิ่งพิมพ์ครับภาพรวมบริษัทมีกำไรครับ2บาท24สตางค์วันนี้บวกถึง25สตางค์ครับเสี่ยงนะครับ แนวรับ2บาท18สตางค์แนวต้าน2บาท32สตางค์ครับ ตัวต่อไปครับ อีซันครับวันนี้ก็ติดนะครับพรุ่งนี้ก็ติดอีกครับอีซันวันนี้ทำเงินให้กับ นักเทรดค่อนข้างสูงนะครับอีซัน ราคา1บาท97สตางค์ครับวันนี้บวกถึง14สตางค์ครับ แนวรับ1บาท89สตางค์แนวต้าน2บาท10สตางค์ครับ อีซันเป็นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมยานยนต์ครับภาพรวมบริษัทมีกำไรครับ ตัวต่อไปครับ Color ครับ COL OR ครับ Color ราคา2บาทครับ Color เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมครับช่วงนี้สินค้าอุตสาหกรรมมาแรงครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไรนะครับวันนี้บวกถึง8สตางค์ครับ Color แนวรับ Color 1บาท89สตางค์ครับแนวต้าน2บาท14สตางค์ครับ ต่อไปเป็นหุ้น ชนเพดานครับเป็นหุ้นชนเพดาน ชนแล้วตกนะครับตัวที่1ครับ เหมครับ HEMP ครับ ชนขึ้นไปชนเพดานแล้วตกลงมา1ล็อตครับ เพดานเขาอยู่ที่63 64สตางค์ครับ แล้วตกขึ้นไปชนแล้วก็ตกลงมาครับแสดงว่ามีคนขายออกนะครับ เหมเป็นหุ้นเกี่ยวกับ บริการสินค้า ธุรกิจค้าปลีกนะครับภาพรวมบริษัท ขาดทุนนะครับ วันนี้ขึ้นไปชนที่64แล้วตกลงมาแล้วเปิดแกลบไปที่81สตางค์ครับ เปิดแกลบจาก64สตางค์ไป81สตางค์ครับวันนี้บวกถึง14สตางค์นะครับ เป็นหุ้นจ่อเพดานครับหุ้นจ่อเพดานเนี่ยเปิดเช้าตลาดมาเนี่ย น่าสนครับว่าน่าพิจารณานะครับน่าสน ต่อไปครับเอาแนวรับหรือยังเนี่ย แนวรับ ของเหม แนวรับ59สตางค์ครับ แนวต้าน64สตางค์ครับถ้าพ้น64สตางค์ ถึงจะเป็น all time high ครับ ตัวต่อไปครับ หุ้นชนเพดานตัวที่ 2 ครับ JCKH ครับ JCKH ราคา 71 สตางค์ครับ 71 สตางค์นะครับ เป็นหุ้น เกี่ยวกับ JCKH เป็นหุ้นเกี่ยวกับเกษตรอุตสาหกรรมอาหารครับ เกษตรอุตสาหกรรมอาหารภาพรวมบริษัทขาดทุนนะครับ วันนี้บวกถึง 16 จุดครับ พอชนเพดานเสร็จปั๊บ เปิดแก๊ปไปที่ 92 สตางค์ครับ 92 สตางค์นะครับ ไปดูแนวรับแนวต้านเขาหน่อย แนวรับ 64 สตางค์ครับ แนวต้าน 79 สตางค์ครับ 79 สตางค์นะครับ ต้องถามแสดงว่าประวัติเดิมไม่ all time high นะครับ หรือจะเอาประวัติใหม่ดี เปิดแก๊ปไปที่ 92 แนวรับก็ต้องเป็น 71 นะครับ แนวรับเป็น 71 นะครับ เปลี่ยนใหม่แนวรับเป็น 71 แนวต้านผมตั้งไว้ที่ 79 ครับ แนวต้านตั้งไว้ที่ 79 นะครับ ชน 79 ขายเลยครับ หรือจะปล่อยนะครับ แล้วแต่ความโลภนะครับ ส่วนถ้าหลุดลงมาที่หลุดต่ำลงมาที่ 64 ต่ำลงมา 64 อ่ะ คัดล็อตเลยครับ JCKH ครับ ตัวต่อไปครับ ตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญครับ ชนเพดานเหมือนกันครับ ไฮโดรครับ ไฮโดรราคา 52 สตางค์ครับ แนวรับ 45 สตางค์ครับ แนวต้าน all time high ครับ วันนี้ไฮโดร ต้องดูก่อนไฮโดรเป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไรครับ ไฮโดร เปิดแก๊ปจาก 52 สตางค์ไปเป็น 67 สตางค์ครับ แนวต้านใหม่ของเขา 67 สตางค์ครับ ฝากพิจารณาครับ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ หุ้น Warrant ผมจะไม่พูดถึงบริษัทนะครับ ผมจะไม่พูดถึง ธุรกิจของเขานะครับ หุ้น Warrant ตัวที่ 1 ครับ พิโมครับ เมื่อวานก็ติดครับ วันนี้ก็ติดครับ พิโม เดี๋ยวไปดูรายนาทีก่อนนะครับ เพื่ออยากดูคนเข้าซื้อนะครับ พิโมราคา1บาท70สตางค์ครับวันนี้บวกถึง2สตางค์ก็คือขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาช่วงบ่าย พอท้ายตลาดก็ดันตัวขึ้นนะครับ พิโมราคาแนวรับอยู่ที่1บาท68สตางค์ครับแนวต้านอยู่ที่1บาท86สตางค์ครับ68กับ86นะครับแนวรับ68 1บาท68แนวต้าน1บาท86ครับ ตกมาเยอะ ตัวที่2ครับ เมื่อวานก็ติดไหมเนี่ย VL Warrant 1ครับ ราคา1บาท50สตางค์ครับวันนี้บวกถึง2สตางค์ บวก2สตางค์ครับแนวรับ1บาท46สตางค์ครับแนวต้าน1บาท59สตางค์ครับถ้าเล่นพวกหุ้น warrant ราคาสูงสูงพวกเนี้ย เราไปเล่นหุ้นสามัญราคาต่ำดีกว่า ได้ตังค์กว่าเยอะครับ ปลอดภัยกว่าด้วย ตัวที่3ครับ หุ้น warrant ครับ iTel Warrant 2ครับ ราคา1บาท23สตางค์ครับวันนี้บวก6สตางค์ แนวรับ1บาท21สตางค์ครับแนวต้าน1บาท27สตางค์ครับ ตัวต่อไปครับ ทาแพ็ก Warrant 4ครับ ทาแพ็ก Warrant 4ราคา65สตางค์ครับ แนวรับ62สตางค์ครับแนวต้าน67สตางค์ วันนี้บวกถึง8สตางค์นะครับทาแพ็ก Warrant 4ตัวต่อไปครับ โกรคอนครับ ไปดูราย day ก่อน ดูโกรคอนราย day นะครับ ราคา53สตางค์ครับ แนวรับโกรคอน50สตางค์ครับ แนวต้าน59สตางค์ครับ ตัวต่อไปครับ ไฮโดรครับ ไฮโดร25สตางค์ครับชนเพดานนะครับวันนี้ แนวรับ19สตางค์ครับ แนวต้าน all time high ครับไฮโดรครับ วันนี้ไฮโดรบวกถึง6สตางค์ครับ ไฮโดร warrant 1นะครับไม่ใช่ไฮโดรแม่นะครับไฮโดร warrant 1วันนี้ไฮโดร warrant 1เปิด gap ไปที่32สตางค์ครับ เปิด gap ใหม่นะครับเป็น all time high แต่ว่าแนวต้านจริงๆน่าจะลุ้นให้ชน32สตางค์ครับน่าสนใจครับหุ้นชนเพดานมา2วันแล้วนะครับแล้วก็ชนทีละน้อยชนทีละนิด นะครับฝากดูอายุไฮโดรด้วยนะครับ อายุไฮโดร AEC ตัวนี้ไม่ติดสแกนเพราะว่ามัน เดี๋ยวผมลบออก มันขาดองค์ประกอบไปตัวหนึ่งครับก็ไม่ติดสแกน ครับหุ้นซิ่งดีฤทัยครับคัดเฉพาะ หุ้นขาขึ้นนะครับราคาย่อมเยาต่ำกว่า4 บาทครับ ให้ เรียงลำดับโดยพิจารณาจากวอลลุ่มครับคัดเฉพาะหุ้นขาขึ้น นะครับเข้าเล่นช่วง10 นาทีแรกครับเข้าออกเร็วครับจะได้ไม่ติดกับดักของเจ้าครับเล่นตามล็อตครับถ้ามันหลุดล็อตหลุดแนวรับขายออกเลยครับคัดล็อตเลยถ้ามันไปชนแนวต้าน แล้วแต่ความโลภครับว่าโลภมากโลภน้อยครับโลภน้อยก็ชนแนวต้านขายเลยครับ ถ้าโลภมากก็ปล่อยมันไปแล้วถ้ามันตก พิจารณาตัวเองนะครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ